สวัสดีค่ะทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้นะเบนจะบอกอย่างหนึ่งนะ Chanel ยี่สิบสอง เอส นะคะ ก็มีอีกกระเป๋าอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เบนยังไม่ได้เอามารีวิว แล้วเบนก็รู้สึกว่ามันอยู่ในรันเวย์คอลเลกชันแล้ว มันก็มีกิมมิค มันก็มีความแบบความสวย มีความแปลกใหม่นะคะ แต่จะแปลกใหม่หรือเปล่าสำหรับเพื่อนๆก็ลองลองดูนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ดูแล้วกันว่ามันแปลกใหม่หรือเปล่า คือ Chanel ยี่สิบสอง เอส เนี่ยนะคะ ก็ยังมีรุ่นหนึ่งที่โดนเดินอยู่บนรันเวย์ซึ่งเป็นรุ่น Chunky นะคะ ก็คือเป็นรุ่นโซ่ใหญ่นะ แต่ว่าหลายคนก็แบบเฮ้ยทำไมยังไม่ไม่มาไม่มีใครพูดถึงกระเป๋าใบนี้นะคะ ด้วยด้วยความที่ว่า Chanel ยี่สิบสอง เอส นะเบนเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงแบบมองหาแต่กระเป๋าทรงรูปหัวใจ มองหาแต่กระเป๋าทรงบล็อก vanity มองหาแต่ caviar skin จนลืมมองรุ่นนี้นะคะ วันนี้เรามารีวิวแล้วกันเพราะว่าหลายคนนะคะที่ติดตามนะคะ ก็จะมองว่ารุ่นนี้เป็นสายวินเทจนะคะ แล้วมองดูแล้วแบบดูแปลกใหม่ดูสวยดูแบบไม่เป๊ะจนเกินไป เพราะว่าบางคนนะคะ ก็เบื่อกระเป๋าที่เป๊ะจนเกินไป มาวันนี้รุ่นนี้นะจะบอกว่ามีทั้งหมด สาม ไซส์นะคะ ไซส์แรกคือ เจ็ด นิ้ว แปด นิ้ว สิบ นิ้ว คือจะบอกว่าตัวไซส์ของเขาอะค่ะ คือทำออกมาให้เลือกมากๆ แต่ตัวเบนเองเนี่ยจะบอกว่า เจ็ด นิ้วเนี่ยมันเป็นรุ่นแบบโซ่มันอะมันมันใหญ่เกินกระเป๋ากระเป๋ามันเลยดูเล็กไม่สมส่วน แต่ถ้าเป็น แปด นิ้วกับ สิบ นิ้วอะค่ะ เบนว่ามันสมส่วนนะคะ แต่พอว่าเฮ้ยเราจะเลือกกระเป๋าใบไหนระหว่าง แปด นิ้วกับ สิบ นิ้ว เมื่อ choice ของเราเหลืออยู่แค่นี้ คือตัว แปด นิ้วเนี่ยมันก็น่าจะ balance สุด เพราะว่าตัว สิบ นิ้วเนี่ยด้วยความมันเป็นหนังแกะนะคะพอมันเป็นหนังแกะเนี่ยโซ่ก็หนัก หนังก็เป็นหนังแกะหนังไม่มีต่างหาก ตัวกระเป๋าก็มีความย้อยมีความแบบหย่อนคล้อยแล้วกัน ถ้าตัวเบนเบนรู้สึกอย่างนั้น ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยงั้น สิบ นิ้วอาจจะเหมาะสำหรับบางคน แต่ สิบ นิ้วอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนทั่วไป มาดูกันดีกว่าค่ะว่า แปด นิ้วที่มารีวิวคือใบไหน แปด นิ้วนะคะที่เบนเอามารีวิวคงไม่พลาดนะคะ กับสีนี้นะคะก็คือเป็นสีแบบน้ำตาล ซึ่งเป็นน้ำตาลที่เป็น base ที่ละมุนมากกับตัวโซ่ตัวนี้นะคะเบนจะบอกว่าตัวโซ่เนี่ยเขามีความแบบกิมมิกอะไรรู้ไหม สิ่งที่เบนรับมาตั้งแต่แรก ฉันรู้สึกว่าตัวโซ่มันเนี่ยกระเป๋านานๆ แล้วขี้เกลือมันขึ้น ฉันรู้สึกอย่างนั้นคือแว็บแรกนะคะ แต่คือเราพอเราเข้าใจคอนเซปต์ของตัวที่แบบสร้างกระเป๋าตัวนี้เราก็จะเลยรู้ว่า เอ้ยเขาตั้งใจสร้างมาให้เป็นแบบนี้ ถ้าใครหลายคนนะคะ เดินไปที่ช็อปก็จะรู้สึกแบบนั้น แต่ต้องเข้าใจก่อนค่ะว่าอันดับแรกนะคะที่เราแบบเข้าไป first impression เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่ากระเป๋าเนี่ยมันสร้างมา เพื่อให้มันดูเก่าเลย มันจะไม่มีความคือโซ่เนี่ยมันจะมีความเงา แต่มันจะให้ลุคที่แบบเฮ้ยมันมีรอยอยู่ทั่วๆกันนะคะของโซ่ ไม่ว่าจะเป็นโซ่ตรงนี้นะคะ แล้วไม่ว่าจะเป็นโซ่เป็นตัวอะไหล่ตรงนี้ข้างในนะคะ ก็คือจะดูเก่าหมด คือเขาสร้างกระเป๋ารุ่นนี้มาให้แบบเก่าหมดทั้งอันแล้วแบบมัน แต่เป็นว่ามันดีนะคะสำหรับ เอส เอ นะคะที่แบบขายกระเป๋าใบนี้เพราะว่ามันง่ายไงคือกระเป๋าเนี่ยมันบอกว่ามันคือเขาทำให้มาเป็นแบบนี้เลยเขาทำให้ดูเป็นเก่าดูให้หม่นดูให้มีรอยก็คือง่ายมากเพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเอ่อคุณภาพของกระเป๋า Chanel บางทีเนี่ยเราเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยกระเป๋าเนี่ยมันไม่ได้เป๊ะมันไม่ได้สวยมันไม่ได้ปังเหมือนที่มันเคยเป็นแต่รุ่นนี้ก็ทำออกมาตอบโจทย์ค่ะก็คือว่ามันไม่เป๊ะแล้วมันก็ไม่แบบมันไม่ฟูมันไม่ฟ่องคือถ้าใครคิดว่ารุ่นนี้ lambskin นะคะจะเป็นเหมือนเอ่อคลาสสิกคือจะบอกเลยว่าตัวหนังของเขาบางมุมก็มีรอยมีแบบมีความเป็นหนังอย่างชัดเจนคุณเคยเข้าใจไหมคะว่ากระเป๋าบางใบเนี่ยคือหนังมันเรียบหนังมันเป๊ะคือดูสัดส่วนเท่ากันส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระเป๋าปลอมนะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้ก็คือกระเป๋าแบบดูมีความเป็นหนังดูมีความเป็น Vintage มากๆนะคะก็เบนบอกไปก่อนหน้าบอกให้ทุกคนเข้าใจนะว่าต่อไปนี้นะคะในคอลเลกชันอีกสองคอลเลกชันเนี่ย Chanel เขาก็จะทำกระเป๋าออกมาแนวเป็นแบบ Vintage ละกันก็เลยจะได้ลุคแบบเฮ้ยดูเซอร์ดู Vintage ดูย้อนยุคนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นพวก accessory ต่างๆดังนั้นคือรุ่นนี้มันก็เหมือนกับเป็นแบบรุ่นแรกๆหรือเปล่าที่ทำออกมาแต่รุ่นแรกๆมักจะสวยสุดนะอ่ะ รุ่นรุ่นนี้นะคะเบนจะบอกว่าช่วงนี้คนเนี่ยฮิตกระเป๋าที่เป็นแบบหนีบจักแร้แล้วกันดูรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วก็แบบแบบไม่เน้น crossbody แล้วกันส่วนใหญ่ก็คนเนี่ยออกแนว crossbody มาเยอะมาหลายปีเขาก็เลยเอาเป็นแบบนี้แต่ดูดิดูโซ่มันดิมันดูก้ำกึ่งเนาะถ้าเป็น crossbody จริงมันน่าจะประมาณนี้แต่มันเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณห้านิ้วให้เรานะก็เท่ากับโซ่ตรงเนี้ยค่ะประมาณหกสิบประมาณแบบหกสิบเจ็ดสิบเซนแล้วกันนะถ้าเทียบก็ประมาณแบบฟุตสองฟุตเนี่ยเห็นไหมคือประมาณสองฟุตให้ดูนะบางคนบอกว่าเฮ้ยเบนควรจะลองกระเป๋าลองแบบลองใส่กระเป๋าให้ดูแล้วก็แบบในคลิปก็ควรจะมีแบบแบบมีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างคือจะบอกอะไรอย่างหนึ่งเลยนะให้กับคนนะคะที่แบบ คือเป็นคนใช้ของน้อยเป็นคนที่ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายเอามาใส่กระเป๋าเลยแล้วจะเป็นคนเลือกของที่จำเป็นจริงๆเพราะว่าจะเป็นคนไม่พกเครื่องสำอางไม่พกเครื่องสำอางในกระเป๋าถ้าจะพกจริงๆจะแยกเอาไว้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุนะคะที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าหนึ่งแป้งแตก แล้วก็แตกในกระเป๋าเอาออกยากนะคะเพราะต้องบอกเลยว่าเครื่องสำอางสมัยนี้เป็น waterproof มันก็จะไปซึมซับหรือไปซาบซึมอยู่ในกระเป๋าเราซึ่งทำความสะอาดยากมากแล้วก็ คือไม่อยากจะเสี่ยงก็เลยลดความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นแท่งลิปสติกไม่ว่าจะเป็นปากกาคือดิฉันก็ไม่พกคือปากกาเนี่ยนะคะต้องต้องแจ้งทุกคนนะ ปากกามีแบบกด ปากกามีแบบถอดปอก ซึ่งจริงๆแล้วทั้งสองก็คือดูน่ากลัว คือบางทีแบบกดมันอาจจะแบบเผลอแล้วก็ลืมกดแล้วก็อยู่ในกระเป๋า คือรอยปากกาก็ออกไม่ออก รอยแบบรอยเครื่องสำอางพวกรองพื้นก็ไม่ค่อยออก ลิปสติกก็ยากยิ่งเป็นสีสีก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกระเป๋าเราไม่ปลอดภัย แต่ถ้าใครนะคะที่คิดว่าเฮ้ยฉันอยากที่จะพกก็คือพกไป อันนี้คือเอาความสบาย เพราะบางคนเนี่ยก็จะแบบพกพวกนี้ใส่ในกระเป๋าข้างในอีกทีแล้วก็มาใส่กระเป๋า คือฉันก็รู้สึกว่าฉันลำบากใจที่จะพก ก็คือส่วนใหญ่ก็จะพกลิปสติกในรถนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลิปสติกแท่งก็คือลิปสติกแท่งก็ยังดีหน่อย เพราะว่ามันแบบจะต้องติดปอกให้เยอะอะไรเงี้ย แต่ด้วยความว่ามีมีลูกเล็กก็กลัวว่าแบบเฮ้ยนางจะเผลอแบบเอาของในกระเป๋ามาเล่นแล้วเปิดทิ้งโดยที่เราแบบ ไม่รู้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ก็เลยคิดว่าเลิกพกดีกว่าน่าจะง่ายที่สุด หลังจากนั้นนะคะ เรามาดูกันดีกว่า คือพยายาม คือต้องเตือนเพื่อนๆจริงๆว่าบางทีเนี่ยเราต้องรู้ใจตัวเองก่อนว่าเราต้องระวังตรงไหน เราไม่ต้องระวังตรงไหน เพราะว่าหลายคนบางคนก็แบบแก้ปัญหาปลายทางก็คือนำไปสปา คือการสปาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ต่อเมื่อที่เรา กระเป๋าเนี่ยมันเลอะมากๆจริงๆ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ไหวกับมันต้องการที่จะทำความสะอาด แต่รอยนิดเดียวนะคะ เบนแนะนำนะคะ ไม่ต้องไปสปาอดทนใช้ แต่ส่วนใหญ่นะคะ คนที่ใช้ Brandname จะไม่ค่อยอดทน เพราะดิฉันก็เคยเป็นมาก่อนอ่ามาลองดูกันนะคะ ถ้ามา cross body นะคะ ไซส์ แปด นิ้วรุ่นนี้ คนหลายคนสงสัยว่ากระเป๋ารุ่นนี้มีกี่สี เบนจะบอกเลยว่าสีที่เห็นในคอลเลกชันนี้ต้องเป็นสีดำ สีเบจ และก็สีม่วง ดิฉันเห็นแค่นี้หรือว่ามันมีมากกว่านี้งง ก็คือส่วนใหญ่นะคะ โฟกัสสีที่สวยเนี่ย ในคอลเลกชันนี้น่าจะเป็นสีเบจนี้กับดำนะคะ ก็เพราะว่าจับทั้งสองอันมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมันอยู่ในสรีระของเราแล้วมันสวยแล้วมันก็ดูแบบปังดูไม่เหมือนใครนะคะ อันดับแรกนะคะ ใครหลายคนก็พูดกับเบนว่า เฮ้ยเบนต้องรีวิว Chanel ยี่สิบสอง คือรุ่น Chanel ยี่สิบสอง แต่จะบอกว่าคือเป็นคนที่ ไม่ชอบกระเป๋าถุง เพราะรู้สึกว่ารุ่นนั้นมันเหมือนถุงขยะ เรารู้สึกว่ามันคล้ายกัน แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราต้องซื้อกระเป๋าใหญ่แล้วแบกของเข้าไป อยู่ในกระเป๋าเนี่ย แล้วเราจะแบบเราจะรับไหวไหมกับความยับของกระเป๋า ก็เป็นคนที่ไม่ชอบนะ ไม่ชอบกระเป๋ายับ ดังนั้นคนที่ติดตามนะคะ ก็จะรู้ว่าดิฉันไม่ชอบ รุ่นนี้ก็เช่นกันนะคะ Chunky ของเราก็เป็นกระเป๋าที่ยับ ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ใช่สายวินเทจไม่ชอบความชอบความเป๊ะก็จะต้องข้ามผ่านนะคะ รุ่นนี้ไป แต่ว่าเดี๋ยวพอหลังจากไปรีวิวก็จะเข้าใจว่า เฮ้ยมันมีความมันมีความแบบคอนเซปต์ของกระเป๋าว่ามันดูสวยมันดูแบบเฮ้ยมันดูเข้ากัน แต่ว่าก็ต้องพยายามคิดนิดนึงนะคะ ว่าตัวกระเป๋าเนี่ยเป็นหนัง lambskin ถ้าใครที่รู้สึกว่า ระวังไม่ไหวก็ต้องข้ามผ่านไป แต่ต้องเข้าใจนะคะ ในปีนี้ทั้งปีเนี่ย หนัง lambskin เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคอลเลกชันซึ่งถ้าอยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์วันนี้เราทำใจไม่ได้ที่จะซื้อกระเป๋า lambskin ก็ต้อง ก็คงจะได้ประหยัดเงินกัน มาดูกันต่อค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะสะพายให้ดูเบนจะให้ดูก่อนเลยนะว่ากระเป๋าเนี่ยที่เป็นอันนี้มันใส่อะไรได้บ้าง อันดับแรกนะคะ ที่ทุกคนเหมือนเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ซึ่งบางทีก็ไม่ได้ใส่ในกระเป๋า แต่อยากที่จะได้กระเป๋าที่ใส่ในใส่มือถือได้ แต่แต่ว่าเอามือถือถือไว้ที่มืออ่ะนางดันก็เดี๋ยวมาลองกัน เคสนะของ iPhone สิบสอง สิบสาม นะคะ ที่ไม่ใช่เป็น Pro Max ก็คือจะใส่ได้ดูเทียบกันเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือตัวที่แบบใหญ่ก็คือเป็นพวก iPhone สิบสาม Pro Max ที่เป็นรุ่น Max Max รุ่น Ultra นะคะ ก็คือจะใส่ได้เลยแล้วก็มีพื้นที่เหลือนะคะ สิ่งหนึ่งที่กระเป๋ารุ่นนี้นะเบนจะบอกว่า คือมัน apply กับรุ่นกระเป๋าที่เป็นแบบห้อยตุ้งติ้งมานะคะ เพราะว่าตัวด้านข้างของตัวกระเป๋าเนี่ยมันแคบ โดยปกติแล้วของตัว เจ็ด นิ้ว square ตัว แปด นิ้ว square ตัวตรงนี้นะคะ ก็จะกว้างกว่านี้ แต่อันนี้คือเขาทำมาแคบกว่า ส่วนใหญ่หนังแกะนะคะ ที่เบนสังเกตเห็นนะคะ ตัวด้านข้างเนี่ยมันจะไม่แบบไม่บวม มันก็จะดูแบบฟรีบๆดูแบบว่าเออเข้ากับตัวเอง อ่ะ เราลองสะพายให้ดูกันนะคะ คือกระเป๋าเนี่ยได้ลุคเดียว เพราะว่ามีสายแค่นี้ก็คือจะสะพายแบบนี้นะคะ ก็อยู่ด้านข้าง อยู่ด้านแบบด้านข้างดูแบบเก๋ๆแบบอย่างนี้ไง คือจะไม่สามารถเป็นกระเป๋าที่แบบเฮ้ยมา cross body ได้ แต่ถ้าถามเป็นว่าใช้ apply ได้หรือเปล่าก็คือว่าตัวห่วงตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะซื้อสายมาห้อยได้แต่เข้าใจปะ มันก็จะเป็นแนวนี้นี่ ก็จะเก๋อีกแบบหนึ่งแต่เนี่ยก็จะแบบเอามาอย่างนี้นะ แล้วก็ซื้อสายมา แต่เบนไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเหมาะที่จะเป็นแบบนี้มากกว่าที่จะมา cross body นะ ก็คือกระเป๋าลุคแบบนี้เบนว่าแบบมันดูสวยไงเวลาเราอยู่ข้างหลังแบบเห็นปะ อยู่แบบอยู่ข้างหลังแล้วก็สะพายแบบเก๋ๆแบบนี้ ก็จะได้แบบลุคที่แบบโอ้ดูสวยความเป็นชาแนลความเป็นวินเทจในยุคปัจจุบันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวแบบสีเบจนะ ซึ่งมันจะบอกว่าสีเบจรุ่นนี้นะ คือสวยมากๆนะ ใครหลายคนแบบอาจจะแบบเฮ้ยสีดำดี แต่คือสีเบจก็หายาก สีดำก็หายาก ซึ่งตอนนี้ก็คือราคาก็แบบบวกค่อนข้างแรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากการ pre-order ไม่ว่าจะเป็นจากร้านที่มีขายอยู่นะ แต่ว่าตัวกระเป๋าเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะ เทคนิคของมันเนี่ย ตรงนี้เป็น lambskin แต่ตัวตรงสายโซ่นะ ที่มันคล้องกันอย่างเงี้ย มันมีความรู้สึกว่าเป็น craft เรียบๆนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เออแปลกใหม่ว่ะสำหรับเบนซ์คือใช้หนังที่ไม่เหมือนกันตัวโซ่มีความแบบละมุนมีความแบบวินเทจมีรอยยิบยับยิบยับไปหมดเนี่ยคือเห็นไหมส่วนภายในของกระเป๋านะคะจะต้องบอกก่อนเลยว่าตัว Chanel เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนมากไม่ได้ไม่ได้แบบมีแบบมีความซับซ้อนคือข้างในเนี่ยเปิดออกมาก็เป็นแบบนี้คือเป็นช่องปกติแล้วก็มีซิปทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะก็ต้องบอกก่อนนะประมาณสักหกเดือนหกเดือน เจ็ด แปดเดือนเก้าเดือนผ่านมาแล้วเนาะประมาณปีที่แล้วกลางเดือนเนี่ยเขาก็ไม่ไม่มีไม่มีการ์ดแล้วนะคะสำหรับตัวกระเป๋าใบใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพจเป็นเพจแบบเป็นเพจแล้วก็ระบุแบบตัวเลขนะคะส่วนส่วนหนึ่งนะคะที่ทำเป็นเพจแม่เหล็กแล้วก็เป็นเลเซอร์นะคะส่วนหนึ่งก็ต้องการที่จะอะไรรู้ปะต้องการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องลืมการ์ดแต่กลายเป็นว่าพอเราจะขายเนี่ย เราต้องหาใบเสร็จซึ่งแบบโหเรื่องยุ่งมากแต่ก่อนขายกระเป๋ามือสองนะคะมีแค่ มีแค่กระเป๋ามีแค่การ์ดแล้วก็มีแค่ถุงผ้าก็ขายได้แล้วแต่ทุกวันนี้นะคะจะขายกระเป๋าเนี่ยจะต้องมีทั้งกระเป๋ามีทั้งใบเสร็จมีคือคือจริงๆบางทีเราอ่ะไม่ได้เก็บใบเสร็จไว้เข้าใจปะคะแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือทุกคนแบบต้องการใบเสร็จแต่ส่วนหนึ่งที่ป้องกันต้องการใบเสร็จนะคะคือป้องกันกระเป๋าปลอมค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าใบเสร็จกับตัวเพจอันนี้มันไม่ตรงกันก็จะไม่ค่อยมีใครรับซื้อเพราะว่าพวกของที่เป็นของปลอมอะค่ะส่วนใหญ่เขาก็คงไม่ได้มานั่งคิดค้นรหัสพวกเนี้ยให้มันตรงกันเพราะว่าเขาต้องผลิตกระเป๋าออกเป็นจำนวนมากถูกปะคะส่วนใหญ่มันจะเป็นเลขรหัสเดิมแล้วก็ซ้ำๆกันก็แค่ให้มีแต่ไม่ต้องแบบว่าให้เป๊ะอ่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกระเป๋ารุ่นนี้ดูไม่เยอะแต่ดูมี detail มากๆเลยเพราะว่ากระเป๋าเนี่ยดูเป็นแบบหนังที่แบบละมุนสีที่สวยแล้วก็ทรงที่สวยและโซ่ที่สวยส่วนใหญ่นะคะบางคนมาถามเบนว่าจะซื้อเจ็ดนิ้วดีหรือเปล่าคือแบบจะเป็นคนชอบอะไรเล็กๆแต่ตัวเบนเองมาบอกว่าเจ็ดนิ้วกับตัวโซ่เนี่ยมันไม่ balance กันแต่ถ้าเป็นแปดนิ้วกับสิบนิ้วมันยังดู balance กันแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเป็นคนนะที่อยากจะได้กระเป๋าที่แบบเป๊ะกระเป๋าที่เป็นทรงนะคะต้องข้ามรุ่นนี้ไปเพราะว่ามันทำออกแบบมาเพื่อให้คุณไม่เป็นทรงเพื่อให้คุณเป็นแนววินเทจนะคะให้เข้ากับโซ่แล้วมีความยืดหยุ่นของตัวหนัง lambskin ค่อนข้างมากถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากได้กระเป๋าที่แบบแนวนิ่มๆยัดของตัวนี้ตอบโจทย์นะคะตัวไซส์สิบนิ้วก็ตอบโจทย์นะคะแต่ว่าเบนมองว่าถ้าใครจะใช้สิบนิ้วนะคะมาซื้อแปดนิ้วก็ได้น่าจะยืดหยุ่นพอๆกับการใส่ของแต่ต้องอย่าลืมนะคะว่าด้านข้างตัวกระเป๋าเนี่ยมันค่อนข้างแคบและรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นหนึ่งที่เออไม่ได้มีคนให้ความสนใจเราอาจที่จะหาซื้อจากช็อปได้ด้วยนะคะก็คิดว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่แบบต้องเข้าใจก่อนว่าคนไทยนะคะก็ไม่ได้ชอบกระเป๋าที่มีมีโซ่ค่อนข้างหนักแต่ว่าอันนี้มันสามารถที่จะเป็นแฟชั่นได้คือหิ้วแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูหรูหรา นอกจากนั้นนะคะตัวนี้นะถ้าใครถามว่าโซ่หนักหรือเปล่าเป็นคำถามที่ทุกคนชอบถามคือ มีคนนะคะเอามาชั่งน้ำหนักแล้ว จะบอกว่าตัวนี้น้ำหนักเบากว่า Chanel Boy นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก้ำกึ่งกับ Chanel สิบเก้า นะคะ Chanel สิบเก้า อาจจะหนักกว่า ถ้าใครที่รู้สึกว่าเพราะว่า Chanel สิบเก้า โซ่มันสามารถ cross body ได้ แต่ตัวนี้ก็คือมีโซ่แค่นี้เลย ก็ไม่สามารถที่จะ cross body ได้ มันก็เลยจะต้องมีน้ำหนักน้อยกว่านะคะ อันนี้ก็ฝากอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ไปให้พิจารณาดูว่าเป็นรุ่นที่แบบอยู่ในใจของทุกคนหรือเปล่า บางคนก็แบบชอบบ้าง บางคนไม่ชอบบ้าง บางคนคือมันมีหลายกลุ่มมาก ซึ่ง Chanel ทำตอบโจทย์ทุกกลุ่มเลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามที่ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไอ จี ไม่ว่าทางจะเป็นทาง YouTube ไม่ว่าจะเป็นทาง Open Chat นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยได้นะคะ บางทีก็มีเพื่อนๆนะคะ ให้แบบพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะ ก็สามารถเข้ามาติดตามได้ละกัน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ